เอากรรมการสั่งไปงัวครับกรรมการสั่งไปงัว ระวัง ฝ่ายแดงนะครับ นินเป็นแดงนะครับ แดงขึ้นไปแดงคมไป แดงจี้ไปแดงจี้ไป แดงดันไปดำเกียร์ส่วนไป แดงคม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 แดง ว่าจะได้ ดำมาจะได้ แดงคมไป แดงปล่อยหัวนี่ เดินหน้าคาลูกเดียวแล้วครับ ตัวแดงนี่นิลแซมยอดเพชรเอกนะครับขวัญใจเจ๊เกสุโขทัย ฝ่ายน้ำเงินนี่ดุกด้างสกุลทรัพย์ไข่โคทรัพย์สมานนะครับ ตัวนี้จริงกัน100,000ครับ นินเป็นแดงดุกด้างเป็นดำนะครับ ตัวท้ายนี่ดุกด้างนะครับ ดุกด้างสกุลทรัพย์ คู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง มาอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับวันนี้วันที่1 กรกฎาคมนะครับ แดงขึ้นคมไป ดำก็มีงัดสวนนะครับ
ลายเขาจะมดก้อนไปร้อยดำ ลายเขาจริงอ่ะ
แดงจุกไว้ แดงคมไปแดงคมไปแดงคมไป แดงแบบมีงัดนะครับ แดงคม แดงเข้าข้างแดงเข้าข้าง แดงจี้ไปดำงัดไป อันนี้ขึ้นคมขึ้นห้อยดีนะครับตัวแดง
ไป
กับหัวกับเขากันอยู่กลางสนามครับ วันผูกมีจนที่โคทองแม่สอดนะครับโคทองแม่สอดนี่มีคู่เอก คู่ตัวดังๆหลายตัวนะครับ ใครว่างๆเข้าไปเจอกันได้นะครับสนามโคทองแม่สอดนะครับวันพุธ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ หรือว่าทั้งเหนือว่าวันพุธนะครับวันพุธ แดงเข้าไป แดงโคมไป แดงจี้ไปแดงจี้ไป ตัวแดงนี่ คมนี่นะครับขึ้นคม ขึ้นคมนี่ไปยอดนะครับ ตัวดำมาตั้งรับมีงัดสวนนะครับ ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง แดงจี้ไปยอดไปครับแดงจี้ไปยอดไป ยังกำหัวกำเข่ากันอยู่กลางสนามครับกลางสนาม
ไปมายังไง
แดงคมไปแดงคมไปจี้แดงจี้ไป แดงคมไปแดงทองยังเลยนะครับ มีทอข้างนะตัวแดงนี่ ครบเครื่องเหมือนกันครับตัวดำนี่ตั้งรับ งัดสู้อย่างเดียว แดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายนะครับแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้าย สังเกตเทพพันเข่านะครับ นินเป็นแดงดุกด้างเป็นดำนะครับ
งานนี้เกิดขึ้นนี่ไม่ได้พูดถึงหมด ตอนนี้คุณเยอะ
แดงแค่ไป เอ้ยดำเข้าไป แดงจุกมา แดงขึ้นห้อยไป แดงจุกไว้แดงจุกไว้ แดงนี่จุกไส้จุกขวาจุกไส้จุกขวานะครับ เอ้ยเอ้ย ดำกันยังเอ้ยแดงทอไปแดงทอไปแดงทอไป ยังนะครับ ยังมาสุดยังมาสุดแดงทอ ยังมาถึงรั่วนะครับยังมาถึงรั่ว ไอ้ตัวดำนี่เลี้ยวออกมา ทำเพื่อเข้ารั่วนะครับ ครับมาหัวตรงกับมาหัวตรงเวลาจนไปละ5 นาทีครับ5 นาที มีคมมีท้อข้างนะครับ
มีตังค์เมื่อไหร่เนี่ย
ตัวแดงตัวแดง อยู่ขวานะครับแดงอยู่ขวา
ผมต้องช่วยหน่อย ย้ายมาไปช่วยมันเลย
คมไปดำกันไปดำ ยังมาได้นะครับหาข้างมาได้นะครับ ตัวแดงยังพาหัวพัดตัวดีอยู่ พาหัวพัดตัวดีขนาดครับ เมื่อตัวได้กันครับ ไปแดงจี้ไปแดงเข้าข้าง แดงจุกไว้แดงจุกไว้ แดงจุกไว้แดงจุกไว้แดงจะทอแดงจะทอแดงจะทอ ไอ้ดำเลี้ยวมาเลี้ยวมาเกียร์ แดงดันไป แดงดันไปดำมีปลายยอดส่วนนะครับ จะเก็บอาวุธตัวแดงนี่ก่อนครับตัวดำเฮ้ยเดี๋ยวดำกันไป ตั้งโซ่นะครับตั้งโซ่นะครับเฮ้ยแดงเข้าข้างแดงจุกแดงท่อแดงท่อแดงท่อ ยังยังยังเอ้ยเอ้ยบันแน่นะครับบันแน่นะครับ ราคาเริ่ม เบียดเบียดนะครับ ตัวดำสู้นะครับสู้สู้ ราคาดันรองราคาดันรอง ราคาดันรองราคาดันรอง32ต่อ32ต่อ ทำมีตั้งสู้นะครับมีโต้มีเถียงตลอด ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะครับ
ไม่ขายอยู่
แต่ตัวแดงนี่มีคมคอมีทอข้างนะครับ เอ้ยดำฟอนไป แดงดันไป แดงคมไปแดงคมไป ไอ้ดำเข้าข้างดำข้างนะท่อเอาท่อเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้วท่านรองทำงานแล้วท่านรองทำงานแล้วครับ ไฟไหม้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  โอ้ เนี่ยเพื่อนอยู่ดีๆครับ ทำเพื่อนอยู่ดีๆเพื่อนแบบไปครับ ทิ้งแบบไปครับไปคนเดียวก็ได้บะ ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวครับดำได้ไม่เดียว สู้แล้วครับ พอ รอบเดียวจบเลยครับ
เอาอีกแล้วเอาแล้ว
โอ้ฝนจะตกแล้วกันนี่8 นาที
หลายจริงอ่ะเรา สองนอน คน
เข้าก็เข้าก็
แกมันลุกเลย
พี่เลี้ยงแดงค่ำมาแล้วครับ สมาชิกคนไหนนะครับที่สนใจทางด้านของอุปกรณ์วัวชนนะครับอุปกรณ์วัวชนสามารถติดต่อเข้ามาในเพจอุปกรณ์วัวชนทุกชนิดได้เลยนะครับ หรือว่า จะไปดูไลฟ์สดในช่อง TikTok นะครับ ตาอูช็อปอุปกรณ์วัวชนทุกชนิดนะครับ มีสาวๆไลฟ์สด ทุกวันนะครับ ทุกวันวันละ2 รอบ บ่าย 2กับ 4 ทุ่มนะครับ9 นาที 35 วิครับ ยินดีกับฝ่ายชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้นะครับ